สวัสดีค่ะทุกๆท่าน วันนี้ที่บ้านป้าป้าก็ได้พากันออกไปเปลี่ยนบรรยากาศกินข้าวนอกบ้านกันนะคะ โดยเราจะเตรียมอาหารไปจากที่บ้านนะคะ ก็จะมีแตงโมหวานๆนะคะ แดงฉ่ำหวานมากๆเลยค่ะ เราก็จะเตรียมตัวนี้ไปด้วยนะคะ แล้วก็จะมีกุ้งค่ะ ซึ่งกุ้งนี้เราก็จะทำเป็นขนมปังหน้ากุ้งนะคะ หลังจากที่เราไปทานที่ร้านอาหารแล้วอร่อยมากค่ะ เราก็เลยมาเลียนแบบนะคะ <laughs> เลียนแบบทำ ทำแล้วก็ไปทานกันข้างนอกบ้านนะคะ ซึ่งอร่อยมากๆเลยนะคะ ป้าป้าก็เตรียมตำแตงไปด้วยนะคะ ตามประสาคนที่อยากกินอะไรแซ่บๆ ตำแตงกับขนมปังหน้ากุ้ง ก็อร่อยนะคะ เข้ากันดี เข้ากันดีค่ะ ส่วนแตงโมก็จะใช้เป็นคล้ายๆกับสลัดผลไม้อะไรเงี้ยค่ะ ก็คือง่ายๆค่ะ เตรียมไปนะคะ เป็นอาหารที่ไม่ต้องอุ่นนะคะ เพราะว่าเป็นอาหารที่ทานแบบเย็นๆได้นะคะ ไปรับประทานกันที่ริมทะเลค่ะ ซึ่งก็ได้บรรยากาศมากๆนะคะ เราก็คุยกันว่า เออ ทานอาหารในบ้านมันน่าเบื่อเนาะ ลองออกไปทานนอกบ้านดู ตำแตงก็รสชาติเดิมๆนะคะ อร่อยค่ะ ปลาร้านัวๆนะคะ กินกับขนมปังหน้ากุ้งนะคะ แล้วก็มีมะนาวด้วยนะคะ วางที่หน้ากุ้งนะคะ ซึ่งอร่อยมากๆเลยนะคะ ได้บรรยากาศแถมให้รสชาติอาหารที่เลิศนะคะ ใครอยากเลียนแบบก็ได้นะคะ ออกไปทานนอกบ้านโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายมากมาย เราเตรียมไปจากบ้านนะคะ ได้ทั้งความอร่อย ประหยัด แล้วก็มีความสุขนะคะ ดื่มด่ำกับบรรยากาศธรรมชาติที่เรามีรอบๆบ้านก็ได้นะคะ เปลี่ยนมุมรับประทานอาหารบ้าง เพื่อให้เราเจริญอาหารนะคะ เจริญหูเจริญตานะคะ มีความสุขก็ทำทำไปนะคะ เพราะเราไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของเรานะคะ วันนี้มีความสุข สุขภาพแข็งแรง ก็ทำไปตามที่ใจอยากนะคะ อยากเฮ็ดอีหยังก็เฮ็ดโลด คือคนบ้านเฮาบอกเด้อค่ะเด้อ ชีวิตอยู่รอบตัวเรานะคะ ความสุขก็อยู่รอบตัวเรา เราทำให้มันสุข มันก็สุขนะคะ แต่ถ้าเราทำให้มันทุกข์ มันก็ทุกข์นะคะ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับเรานะคะ ว่าจะเลือกเอาแบบไหนนะคะ ส่วนป้าป้าถ้าทุกข์เข้ามา ป้าป้าก็รีบกำจัดเลยนะคะ เพราะทุกคนมีทั้งทุกข์และสุขผ่านเข้ามาในชีวิตอยู่เรื่อยๆนะคะ ดอกไม้ตามธรรมชาติก็สวยงาม ตามธรรมชาตินะคะ ทุกๆฤดูกาลก็จะมีความสวยงาม แตกต่างกันไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ผักกูดนะคะ แต่ Papa ไม่กล้าเก็บมากินนะคะ เพราะว่า Papa ดูไม่เป็นว่าแบบไหนมีพิษแล้วก็แบบไหนกินได้นะคะ แต่มันก็ขึ้นเยอะมากเลยนะคะ ตามทางเดินก็มีผักนะคะแต่
Körsbär.
Papa ก็ไม่กล้าเก็บนะคะ เพราะเราไม่มีความรู้ ที่แท้จริง แล้วก็อันนี้ก็เป็นดอกแอปเปิลนะคะ เป็นต้นแอปเปิลป่านะคะ กำลังออกดอกสวยงามมากนะคะ ขาวเต็มต้นไปหมดเลยนะคะ การ เดิน หลังจากรับประทานอาหาร เป็นการย่อยอาหารดีมากเลยค่ะ ซึ่งในป่านั้นก็สวยงามตามธรรมชาติมากๆเลยนะคะ
Där
ต้นสนก็เรียงรายสวยงาม
finns
ตามพื้นก็จะมี ต้นของ อ่าลูกโบแบร์นะคะ ก็คือลูก
Mycket blåbär Kerstin. Det var mycket blåbär.
ผลไม้ป่านะคะ ซึ่ง
Ja.
ก็จะมีคนไปเก็บมากมายนะคะ
Jo.
ถ้าเกิดว่า มันออกลูกแล้วก็สุกนะคะ ตอนนี้มันเพิ่งออกลูกนะคะ
Kan komma pappa här.
เต็มพื้นป่าสนเลยนะคะ นั่นคือต้นโบแบร์นะคะ ที่เขียวๆด้านล่างนะคะ ต้นโบแบร์นะคะ ต้นผลไม้ป่านะคะ ซึ่งเอาไปขายเป็นเงินได้นะคะ Papa ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง ขอบคุณมากๆค่ะ